ต่อเป็น EP3 ถ่ายคลิปขึ้นภูเขาเที่ยดเดียวจะได้คลิปตนหลายก็คือแบบตอนนี้ก็คือวันเวลาลงคนท้ายทางอีกทีคอนขางดีทางลงไปทางหลวงพระบางด้วยทางขึ้นน้ำเกลียนโอโหอันตรายแฮงแทางนี้มันทางลงวันต้องลงไปหลวงพระบางขึ้นชุดภูเขาแล้วก็ลงภูอันนี้ก็จะมันน้ำหมอกแดดแล้วก็น้ำฝนแดดด้อตอนนี้ก็เที่ยงจะเข้าบ่ายแล้วบ่ายหนึ่งโมงหนึ่งโมงแรงมีทั้งฝนมีทั้งหมอกไม่เห็นอย่างเลย ออกไปครั้งหนอ,อกึ้นหนาวแหงพอเข้าไปทั้งในแ้วโอ้โหก็คือว่าเย็นพอดีขึ้นภูแล้วก็สิลงภูแบบนี้นะโอ้ผมเห็นหนังเลย ทั้ง้าทุกคนเอาจุดไห้ไปน้ำโอ้เสินทางมามีทางมิดฝนแล้วก็เม็ตน้งหมอกกันเลยไะเห็นอย่างเลย เลยใส่หลงวางไกลให้เป็นสุดเลยแหละไกลแหง้งนั่งแตหลงผู้กับหลงผู้เลยทุกคนบันนีนะขึ้นผู้สุดแล้วก็หลงผู้ยังทีงและกางทาง แบบภูเขาที่เขียวไปหมดเลยนะแล้วก็งามโอ้โไงภูเขาโคตสูงวาไหนว่ามีหนามอยู่เทิงโคตรหลาย หวังนานแข็งหลวงพระบางแล้วทุกคนผู้เทนตาไลาก็ผ่านมาแล้วตอนนี้วิหญาณแล้ว